สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครอบครัวสายลุยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนูลาบดักแด้หรือหรือว่าลาบหนอนไหมนั่นเองนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ
นี่อันนี้เราก็ ตะไคร้หอมแดงแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะแล้วก็มีหอมใบด้วยอันนี้คือป้าป้าปลูกเอง ค่ะแล้วก็ อันนี้ ผงปรุงรสแล้วก็ผงนัว อันนี้ข้าวคั่วนะคะแล้วก็พริกขั่วแล้วก็น้ำปลานะคะ ดักแด้ลงอันนี้ดักแด้เราคือเราทำสุกแล้วนะคะ เราลวกสุกเรียบร้อยแล้วใหม่ๆนะคะ ใส่พริกป่น อันนี้เผ็ดตามใจชอบนะคะ อันนี้คือข้าวคั่ว น้ำมะนาว ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ อันนี้ ผงปรุงรสนะคะ นี่คือผงนัว คนให้เข้ากันเลยนะคะ คุณแม่จะทำกับข้าวเลยไม่ค่อยใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสแล้วก็มันก็โอเคแล้ว จะมีความเค็มอยู่ข้างใน ง่ายๆนะคะ ทำง่ายมาก แล้วก็ใส่หอมลงไปเลย เรียบร้อยจะเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้ม รสเด็ดได้เลยนะคะ ค่ะและนี่คือผักที่คุณแม่เตรียมไว้นะคะ มาเราก็ตักเลย เป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็อร่อย โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ